คือให้ผมไปลองนั่งงมเองลองพยายามทำเองผมก็ต้องแบบเสียเวลาอีกเยอะกว่าจะสามารถทำให้มันได้สเปคขนาดนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เห็นผลิตภัณฑ์ของไอวินตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
น่าจะสักประมาณ6 เดือนที่แล้วได้ครับ
โอ้โห6 เดือนที่แล้ว
ครับ
แล้วนึกยังไงมาอบรมวันนี้
ขายได้
ฮะ
<laughs> ขายได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คุณยังทำไม่เป็นนะ แล้วคุณขายเหรอ
ก็ ครับ ก็ คือตอนแรกอะผม หาของก่อนก็คือแฟนผมมาไปเห็นแล้วก็ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดแล้วผมชอบอะไรที่มันเป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับของอะไรที่เป็นอลูมิเนียมด้วยเป็นนวัตกรรมด้วย
อืม เออ
ผมก็หาควักเลยทีเนี้ยว่า ระแนงไม้อลูมิเนียมของไอวิน หาได้ที่ไหน
อืม
แล้วตามหาในทุกๆที่อ่ะ
อืม
สุดท้ายแล้วอ่ะเป้าอ่ะมันจะชี้กลับมาอยู่ที่พิษณุโลก
อืม
ก็เลยติดต่อมาทางนี้แล้วก็เหมือนทางหน้าร้านก็ให้เบอร์เฮียตงแล้วก็โทรคุยกัน
อืม
แล้วก็เฮียตงก็ บอก ก็แนะนำบอกว่าอ่ะถ้าเกิดว่าคือผมทำเป็นแนวธุรกิจผมไม่ได้เอาไปเพื่อไปติดตั้งบ้านตัวเอง
อืม
เพราะงั้นผมก็เลยบอกเฮียตงไปเฮียตงก็บอกว่ายังไม่ได้คือถ้าเกิดว่าอยากจะขายจริงๆเนี่ย ไปขายมาให้ได้ก่อนผ่านไป6 เดือน
เพิ่งจะขายได้
<laughs> แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เหมือนลองเหยียบลองแย่ๆขายไปเนาะแล้วก็แบบเหมือนงานยุ่งแล้วก็ไม่ได้โฟกัสมาก
อืม
แต่มันอยู่ในใจตลอด มันเหมือนแบบของที่เรา
อืม
อยากได้แล้วเรายังไม่ได้อะทีนี้เราก็จะ follow iWin แล้วว่ามีงานนู่นงานนี่เราก็จะเห็นแล้วมันก็มี จริงๆมันมีคลิปอันหนึ่งเนาะที่แบบมันรถกระบะมันออกจากหน้าตรงเนี้ยหน้าโกดังอันเนี้ยแล้วก็เป็นของมันทุกเต็มท้ายรถเลย
เออ เออ
แล้วก็ใน TikTok ก็คาดไว้ว่าแบบ ปลายทางจันทบุรี แล้วก็มีเสียงอยู่ในคลิปว่าแบบคนถามไม่ซื้อคนซื้อไม่ถามคนถามไม่ซื้อคนซื้อไม่ถามผมก็แบบ เรื่องระแนงไอวินเนี่ยออกจากหัวไม่ได้ ผมก็ขายจนผมขายได้แล้วผมก็ไลน์มาบอกเฮียตงว่า ผมขายได้แล้วครับ เริ่มจากบานพาโนรามาก่อนขายได้แล้วครับมีลูกค้าเก่าแล้วผมก็เปิดคลิปเปิดอะไรที่มันมีอยู่ ในโซเชียลอยู่แล้วเอาให้ลูกค้าดู
อืม
ลูกค้าก็อ่ะโอเคชอบตัวนี้เลย
อืม
ผมก็เลยเสนอลูกค้าวางมัดจำอะไรทำแบบจากในเว็บไซต์ iWin ให้เขาดูเสร็จหมดเรียบร้อย ก็ confirm วางมัดจำผมก็บอกขายได้แล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวนัดวันมาทำกันระหว่างทางจากวันนั้นจนถึงวันนี้ประมาณสัก2 สัปดาห์มีลูกค้าสนใจเพิ่มอีกเสนอแล้วก็ได้อีก
อืม
ก็เลยเหมือนตอนเนี้ยได้มา สองหลังสองเจ้ารับปากกับเขาไว้แล้วแล้วก็อยากทำงานให้มันดีอยากให้ผมไม่อยากให้เฮียตงเสียชื่อ
อืม
เอาคนมาแล้วก็มานั่งเรียนมานั่งทำกันเพื่อให้ของมันได้คุณภาพได้มาตรฐาน
แล้วรู้สึกยังไง เวลาขายได้
ดีใจครับดีใจที่ขายได้ ดีใจที่ได้ลองทำ แล้วก็ พอได้มาจับของก็รู้สึกว่ามันละเอียดจริงๆคือทั้งการเลื่อนการอะไรต่างๆที่มันดูเป็นการใส่ใจรายละเอียดเพราะว่ามันจะเห็นงานอลูมิเนียมในตลาดอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ครับ
ครับเพราะว่าผมทำมุงจีบอยู่ที่จันทร์ผมก็จะติดกับบานงานตลาดเนี้ยที่เลื่อนไปเลื่อนมา มันก็เวลาลมพัดมันก็โคงเคงกึงกังกึงกังอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกันแล้วก็หลวมบ้างอะไรบ้างบางทีล็อกก็ไม่แน่นบ้างอย่างเงี้ยแต่พอมาลองประกอบลองทำของ iWin เสร็จปุ๊บแล้วแบบ ลองเลื่อนดูลองจับลองขยับดูรู้สึกว่า ทุกอย่างมันแน่นมันพอดีสมบูรณ์แบบผมรู้สึกว่ามัน คือให้ผมไปลองนั่งงมเองลองพยายามทำเองผมก็ต้อง แบบเสียเวลาอีกเยอะกว่าจะสามารถทำให้มัน ได้สเปคขนาดนี้ครับ
แล้วมีความเชื่อมั่นไหมตอนแรกที่ขายไม่ได้6 เดือน
ตอนแรกที่ยังขายไม่ได้ ผม เห็นตลอด
ก็คุณยังไม่สำเร็จ
ผมเห็นคือไอ้คำว่าเชื่อมั่นน่ะมันคือต้องเป็นคำว่าเชื่อมั่นในตัวเองเนาะ
อืมอืมใช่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 
ว่ามันจะขายได้หรือเปล่า
ถูกต้องสินค้าไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเพราะ
จำเป็นคือเชื่อมั่นในตัวคุณเอง
อืม
เมื่อใดที่คุณยังไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
คุณยังขายไม่ได้
อืม
คุณจะกังวลไหม ว่า
โทษ
มันขายยากมันแพง มันนู่นมันดีมันดีมันนั่นในชีวิต คุณขายอะไรแพงเท่าที่คุณทำของไอวินไหม
มีครับ
ของเราไอวินที่ทำเนี่ยแพงกว่าที่คุณขายมาก่อนหน้านี้ไหม
แพงกว่า
แล้วทั้งหมดเนี้ย คุณขายได้ไหมที่แพงกว่า
ขายได้
แล้วคำถามคือคุณทำเป็นก่อนหรือทำเป็นทีหลัง
ทำเป็นที่หลัง
นั่นคืออะไร
นั่นคือ ต้องขายให้เป็นก่อน
เข้าใจไหม เนี่ยไอวินเราไม่ได้พยายามจะ ยัดเยียด แต่เราต้องการรู้ว่าความสำเร็จมันมีค่า มากกว่าการขายของเรา
อืม
ถ้าคุณเปิดการขายไม่ได้ คุณปิดการขายไม่ได้คุณก็จะกลายเป็นคนที่ยังยึดติดกับความเป็นนักช่างทำอ่ะ
อืม
คุณไม่เป็นนักธุรกิจ มาวันนี้3 วันแล้วใช่ไหม
3 วันแล้วครับ
รู้สึกว่าวันไหนได้ความรู้มากที่สุด
วัน นี้
ความรู้ที่ได้เป็นความรู้อะไรอ่ะ
ความรู้ในการ ไปออกรบครับจริงๆแล้วอ่ะใน process ของการทำงานผมก็จะมีทีมช่างที่ทำประกอบทำติดตั้งแต่ในขั้นตอนทั้งหมดทั้งมวลน่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตอนที่ผมไปเจอลูกค้าไปวัดงานการปิดการขาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่มีใครมาสอนผม
อืม
มีแต่ผมต้องไปสู้กับหน้างานว่าผมจะไปเจอคนแบบไหน ถ้าผมขายของแพงผมจะมีเหตุผลในการตอบเขาไหมว่าผมขายของแพงกว่าเจ้าอื่นแล้วดีกว่าเจ้าอื่นยังไง
ใช่ แล้ววันนี้อ่ะ คำตอบเปลี่ยนไปไหมหลังจากที่ฟัง วันนี้ทั้งวัน
เปลี่ยนครับ
คำตอบที่คุณจะต้องเผชิญข้อโต้แย้งกับลูกค้า คุณเริ่มมีมุมมองอีกมุมหนึ่งไหม
มี ได้ครับ
เริ่มมองเห็นไหมว่ามันเป็นไปได้
พอมัน พอมันชุดที่พอมันงานที่หนึ่งงานที่สองมันเริ่มขายได้มันก็เริ่มเชื่อมั่นมากขึ้นที่เหลือก็ ต้องเอา หลังบ้านให้มัน ได้คุณภาพตามที
ถูกต้องไหม่
โรงงานทำให้ได้
เออ
ครับ
คุณทำวันนี้แค่ครึ่งเดียวของ process อีกครึ่งหนึ่งคือติดตั้งหน้างาน ที่จะต้องเผชิญกับ พื้นเอียงพื้นไม่เรียบร้อยนู่นนี่นั่น นั่นคือประสบการณ์ที่คุณต้องไปเรียนรู้ในชีวิตจริงถ้าคุณจะเรียนรู้แค่ทำให้เป็น คุณไปไม่ถึง1 ใน 5ของธุรกิจคุณต้องเผชิญข้อโต้แย้ง คุณต้องรู้ว่าที่มาของกำไร มันไม่ได้อยู่ที่หาซื้อของถูก แต่คุณต้องทำยังไงให้ได้ลูกค้าเชื่อถือในสินค้า ที่คุณ ชอบ ทำให้เขาชอบเหมือนที่คุณชอบ แล้วเริ่มรู้สึกไหมว่า มันเริ่มขายไม่ยาก
จริงครับ
เพียงแต่ว่าเราขายผิดคน
ครับ
เราขายสินค้า ผิดสินค้า กับผิดคน
ปกติเวลาลูกค้าที่ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนเขาก็จะถามเราว่ามันมีรูปแบบไหนอะไรยังไงบ้างอันนี้ผมเข้าไปคือลูกค้าชี้โป้งระแนงไม้ลายไอวินแนวตั้งเลื่อนสลับ บานนี้บานนี้บานนี้อันนี้บานเลื่อนขอกระจก6 มิลบานเป็นสลับ บานนี้ขอเป็นบานเปิดลายไม้ไอวิน
อืม
ผมก็วัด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 เอาเท่านี้ก่อนละกันบานพาโนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที คำพูดเขาอะทำให้ผมรู้สึกได้ว่าเขาอะเข้าเว็บ iWin จนเปื่อยแล้วแหละ เขาจึงสามารถสรุปรูปแบบทั้งหมดมาให้ผมทำงานได้แล้วพอผมเสนอราคาไปก็ตามหน้าเว็บลูกค้าก็วางมัดจำแล้วก็
<laughs>
ผมก็ดำเนินการให้ ตามที่เขาตามที่ออเดอร์ไปครับ
คุณสังเกตนะ ผู้รับเหมาจ้างช่างมีเดียมมาติดตั้งประตูหน้าต่างให้ แต่ในเวลาเดียวกันผู้รับเหมาก็ทำกระจกประตูหน้าต่างไม่เป็น
อืม
แต่เขาขายของ ได้กำไร
อืม
มากกว่า หรือเท่ากับ ที่ช่างมีเดียมคนนั้นทำ
อืม
ผมเพียงแค่ตัดตอน ให้เจ้าของบ้านกับช่างได้เจอกัน
อืม
แม้แต่ตัวเราเองก็ยังตัดตอนออก ไม่งั้นผมก็ขายเอง
อืม
เพราะทุกวันนี้ผมก็ยังขายไปจันทบุรี ก็ไม่มีใครสนใจทุกคนเมื่อไหร่ผมจะไปเปิดอบรมที่นู่น เมื่อไหร่จะเปิดสอนฟรี จริงอ่ะ แต่ตอนเนี้ยค่าเราเรียนถูกไหม
<laughs> เรียกว่าเรียนฟรีก็ได้ครับ
ในชีวิตช่างมีเดียไม่เคยเสียตังค์สูงขนาดนี้นะ
ครับ
หน่วยกิตแพงกว่าหน่วยกิต ABAC อีกนะ
<laughs>
อ้าวเรียน2 วันน่ะ
ครับ
หมดเงินค่าโรงเรียนไปเท่าไหร่ แต่เหมือนได้ฟรี
ครับ
สอนให้ได้ทุนการศึกษาก่อน แล้วยังได้อนาคตด้วย เปลี่ยนวิสัยทัศน์และมุมมอง ได้เห็นที่เรา present ไหม
ครับ
ในเพจของ iWin
เห็น ความออร์แกนิกแล้วทึ่งครับ คือ ผมก็เป็นคนยุคอายุ30 ถึง 40นะคือ การยิงโฆษณาไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอด แต่เฮียตงบอก ของเฮียตงอะ ออร์แกนิก ไม่ยิงโฆษณาสักบาท แต่ยอดการวิวการ engagement แต่ละอย่างนี่คือ คนจ่ายตังค์ให้ Facebook อะต้องไม่รู้เท่าไหร่ถึงจะได้ engagement เท่านี้ ครับ
สิ่งที่ผมทำไม่ได้ ก็คือสิ่งที่คุณทำได้ ก็คือเอาบริการหลังการขาย และความเชื่อมั่นในสินค้า ของคุณภาพ ไม่ใช่เห็นแค่ในรูปภาพ แต่ที่เขาเห็นในรูปภาพมาติดตั้งจริงที่บ้านของเขา แล้วตรวจสอบพฤติกรรม ของทีมงานช่างอลูมิเนียมทุกคน ว่า วันแรกทุกคน ที่จะขายเอาเงินเจ้าของบ้าน พูดดีทุกอย่าง แต่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน ได้เงินแล้วแม่ก็เปลี่ยนไป
อืม
เสียหายซ่อมแซมไม่เคยมา แต่ด้วยระบบของเรา ลูกค้า ถ้าคุณไม่บริการลูกค้าอย่างดี ลูกค้าฟ้องเรา คุณจะเริ่มเห็นว่า ลูกค้าเนี่ยคือบุคคลสำคัญ ที่คุณต้องซื่อสัตย์ ที่คุณต้องไม่มองเพียงแค่ว่าเงินกำไรผลตอบแทน แต่คืออนาคต ที่เราต้องทำยังไงให้ลูกค้ามีความสุข เหมือนกับผมทำยังไงลูกค้ามีความสุข ความสุขในอดีต ก็คือเงินกำไร แต่ความสุขในอนาคต ก็คือความพอใจ การกลับมาของลูกค้าแล้วลูกค้าเล่า ที่เขาจะเริ่มจำได้ว่า ใช้คนนี้เหรอ กับยี่ห้อนี้เหรอ ดีที่สุด